สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn เจอกับอาจารย์การดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง 12 ราศี ซึ่งในคลิปนี้นะเป็นการพยากรณ์ประจำเดือนธันวาคมปี 2567 ของชาวราศีเมษนะคะ ชาวธาตุไฟที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมษ โดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรง เพราะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงจะเป็นดวงของคนใดคนหนึ่ง อยากให้ทุกคนรับฟังอย่างมีสตินะคะ สิ่งไหนดีเราก็รับไว้นะเพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิต สิ่งไหนที่มันไม่ดีคำทำนายออกมาไม่ดี เราไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะคะนะมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะ เพียงแต่ว่าเราต้องไม่ประมาทระมัดระวังตัวไว้นะคะนะเรานำข้อคิดดีๆคำแนะนำดีๆของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ จงรับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ดวงจะดีหรือไม่ดีมันก็อยู่ที่การกระทำของเราเองนะทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ ตัวเรานี่แหละจะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเองนะความคิดการกระทำที่ดีจะนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณนะคะ ก็เดี๋ยวมารับฟังนะคำพยากรณ์ของชาวราศีเมษประจำเดือนธันวาคมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ10ไม้เท้านะคะ นะช่วงนี้ภาระก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร2ไม้เท้า นะ1เด็กถือเหรียญนะคะ เป็นไพ่พระพิฆเนศ1ดาบนะคะ นะ The Moon 2ถ้วย เด็กถือไม้เท้า10เหรียญนะคะ เฮงปังดีมาก1เหรียญนะคะ โอกาสดีๆในเรื่องของการเงินนะดีมากๆเพียงแต่ว่านะเริ่มต้นมา10ไม้เท้านะคะเป็นช่วงที่ตัวคุณมีภาระหน้าที่นะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวทำงานหนักนะคะช่วงนี้นะมีงานประเดประดังเข้ามาเยอะหรือบางท่านอาจจะทำงานหลายอย่างนะทำงาน งานประจำด้วยนะทำอาชีพเสริมด้วยนะคะแทบจะไม่ได้พักผ่อนกันเลยนะช่วงนี้สายตัวแทบขาดหาเงินนี่เป็นระวิงกันเลยนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะแต่ดูแล้วนะผลตอบแทนนี่มันทำให้คุณยิ้มได้นะคะนะยิ่งเราทำงานเยอะทำงานหนักนะเงินทองนะที่เห็นอยู่นี่จะเป็นของคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะนะเป็นช่วงที่นะงานจะวิ่งพุ่งเข้าหาคุณเยอะมากๆก็ขอให้อดทนนะคะนะเวลางานมันมาพร้อมๆกันหลายทางเนี่ยเราก็ต้องจัดลำดับความสำคัญของงานให้ดีงานไหนควรทำก่อนงานนี้นะควรทำทีหลังนะคะถ้าเราจัดลำดับความสำคัญให้ดีวางแผนดีงานที่เรารับผิดชอบก็จะไม่มีปัญหานะคะนะหรือบางท่านกำลังแบกรับภาระ นะคะทั้งหนี้สินนะคะภาระ มากมายนะแทบจะใจจะขาดกันเลยนะคะ ก็ไพ่อยากจะบอกว่านะมันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะชีวิตคุณกำลังเริ่มที่จะฟื้นตัวนะ หมดเคราะห์นะคะนะพ้นเคราะห์พ้นโศกนะหมดโรคหมดภัยนะคะนะเตรียมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตนับจากนี้เลยนะจะมีข่าวดีในเรื่องต่างๆมากมายเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเพียงแต่ว่านะเราต้องเหนื่อยนะคะทุกๆความสำเร็จของคุณนะมันไม่ได้มาง่ายๆมันต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อแรงงานต้องแลกด้วยความยากลำบากแต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณได้ดีก็คือความมานะพยายามความอดทนนะคะที่จะทำให้คุณได้รับความสำเร็จเข้ามาหาตัวคุณนั่นเองนะคะ ประมาณว่าความขยันความอดทนพยายามของคุณจะได้ผลนะคะนะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะนะภาระหน้าที่ปัญหาต่างๆมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีมีดวงการได้พัฒนาด้วยนะคะได้พัฒนาได้เติบโตสิ่งที่คุณทำอยู่นะมีโอกาสที่จะ สร้างชื่อเสียงสร้างเงินสร้างรายได้นะคะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นนะคุณจะเติบโตในสายงานเติบโตในด้านความคิดการกระทำนะคะมันเหมือนเป็นการได้อัพตัวเองคุณอาจจะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ได้นะคะไปเสริมไปเรียนเสริมเพิ่มทักษะในด้านต่างๆเพื่อเอามาอัพตัวเองให้ดีขึ้นนะคะนะไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมันก็จะทำให้เรามีมันเป็นการเพิ่มมูลค่าเวลาเรา ไปหางานใหม่ทำเนี่ยก็ได้เป็นการอัพเงินเดือนด้วยนะคะเป็นการ up level ตัวเองนั่นแหละเนาะทำให้คุณเป็นคนที่เก่งขึ้นมีความสามารถมีแต่คนต้องการตัวนะคะนะใครที่กำลังหางานทำช่วงนี้นะไม่ต้องกลัวเลยนะคะจะมีงานวิ่งเข้ามา ชนคุณเยอะมากมายมีคนเสนองานดีๆให้นะคะชีวิตมีโอกาสก้าวหน้าก้าวกระโดดในสายงานที่คุณทำนะคะมีคนหยิบยื่นนะโอกาสดีๆมาให้คุณอยู่เสมอนะคะนะโอกาสดีๆที่ผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นให้ก็ขอให้คุณคว้ามันเอาไว้นะคะนะเพราะถ้าคุณคว้าแล้วทำสำเร็จเนี่ยเงินนะคะนี่นะคะเม็ดเงินนะจะวิ่งเข้ามาหาคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะมีโอกาสได้โชคนะได้โชคได้ลาภนะคะจากสิ่งที่คุณลงทุนเอาไว้นะถ้าก่อนหน้านี้คุณมีการลงทุนลงแรงทำอะไรก็ตามแต่นะคะมันถึงเวลาแล้วนะที่จะสร้างผลกำไรสร้างผลตอบแทนที่ดี ของคุณนะคะในตอนนี้นะคะนะจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามามากมายนับกันไม่หวัดไม่ไหวเลยทีเดียวนะคะดวงการเงินนี่เฮงปังส่งท้ายปีกันเลยสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะเนี่ยมันเป็นผลจากการที่คุณมีความมานะพยายามอดทนไม่ย่อท้อไม่หยุดทำนะคะถ้าคุณหยุดทำตั้งแต่ตอนนั้นนะคุณอาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้นะคะและที่สำคัญคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยหนุนนำคอยสนับสนุนคุณอยู่นะคะนะตัวคุณหมั่นกราบไหว้บูชานะหมั่นเฝ้าอธิษฐานนะคะนะคำอธิษฐานของคุณจะสำเร็จผลนะและด้วยความที่คุณเป็นคนดีทำแต่สิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะย่อมอยู่เคียงข้างคุณคอยดูแลคอยอวยพรให้สิ่งที่คุณทำมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะนะความขยันขันแข็งมันก็ส่วนหนึ่งแหละแต่สิ่งก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะคอยดูแลคุณนะคะคอย support คุณด้วยนะคะนะดวงเฮงดวงปังดีมากๆทีเดียวก็หมั่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสวดมนต์นั่งสมาธิมีโอกาสก็ไปทำบุญนะคะก็จะยิ่งช่วยเสริมดวงชะตาให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะนะดวงการเงินนี่ถือว่าดีมากๆยังไงก็ได้เงินมาก็นะแบ่งเงินไปลงทุนจัดสรรปันส่วนให้ดีด้วยนะคะนะดีมากๆทีเดียวแต่ก็อย่าเลิกนะคะไม่ใช่ฟังว่าโอ้โหมันดีหมดเลยก็เลิกนะคะนะดวงคนเรามันก็มีขึ้นมีลงแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นจังหวะชีวิตที่ดีของตัวคุณนะคะจังหวะที่นะสิ่งที่คุณลงมือทำเริ่มที่จะให้ผลสำเร็จกับตัวคุณแล้วนะคะนะไพ่หนึ่งดาบอุปสรรคปัญหาต่างๆที่คุณเคยเจอมามันกำลังคลี่คลายมันกำลังหลุดพ้นนะคะนะจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่ได้เดินออกจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ใช่แล้วไปเจอสิ่งที่ดีกว่านะคะบางท่านมีการได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในสิ่งที่ดีในสิ่งที่มันมีความเหมาะสมกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะคะใครที่ทำงานราชการก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือทำงานเป็นทหารตำรวจนะคะก็จะมีผลงาน สร้างชื่อเสียงนะคนรอบข้างชื่นชมชื่นชอบในตัวคุณนะคะมีผลงานที่โดดเด่นดีมากๆทีเดียวนะคะก็สำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาอะไรในตอนนี้อยู่นะคะก็ขอให้สู้ๆนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้นะคะแม้ชีวิตมันต้องล้มลุกคลุกคลานนะแต่ยังไงซะนะคะ ความสำเร็จมันก็ต้องเป็นของเราอยู่วันยังค่ำนะหลายท่านมีความกังวลใจในหลายเรื่องเลยนะคะนี่ไพ่เดอะมูนนะคะ มันเหมือนกับว่าเวลาเราเจอปัญหาอยากให้มองในแง่ดีนะคะนะให้ยิ้มรับยิ้มสู้กับปัญหาที่มันเข้ามาคิดซะว่ามันคือบททดสอบบทหนึ่งที่มันจะทดสอบตัวคุณว่าคุณจะผ่านได้ไหมนะคะมันเป็นการวัดว่าคุณเนี่ยแข็งแกร่งมากแค่ไหนถ้าคุณผ่านมันไปได้นะรับรองเลยว่าคุณนี่จะมีความสุขนะคะเจอปัญหาอะไรคุณก็ไม่ต้องกลัวอีกแล้วนะคะนะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือดูแลดีมากๆปัญหาของคุณมันอาจจะเป็นปัญหาเล็กน้อยนะคะถ้าเรารู้วิธีแก้นะมองถูกจุดคิดให้เป็นนะคะมันก็จะทำให้เราคิดวิธีแก้ไขปัญหาได้เวลาที่มีปัญหาเข้ามาถ้าเรามัวแต่กังวลมัวแต่คิดไปต่างๆนานามันจะทำให้เราสติหลุดนะคะดังนั้นนะมีปัญหาเข้ามาตั้งสติก่อนนะคะนะสติมาปัญญาเกิดพอเราตั้งสติปุ๊บเราก็จะหาทางแก้ไขในปัญหานั้นๆได้อย่างง่ายดายนะคะนะดีอย่างที่ตัวคุณเนี่ยมีคนคอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุนอยู่นะคะอาจจะเป็นคนในครอบครัวเป็นคนรักนะคะนะเป็นลูกเป็นหลานเป็นบริวารที่อยู่รอบตัวคุณนี่แหละที่คอย support ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่นะคุณจะได้รับแรงสนับสนุนได้กำลังใจดีๆนะคะนะบางทีเรากำลังท้อแท้อยู่เนี่ยพวกเขาเหล่านี้ก็จะพูดให้กำลังใจเราทำให้เรามีแรงฮึดสู้ขึ้นอีกครั้งนะคะได้เพื่อนดีเจอมิตรที่ดีมีโอกาสได้เจอคนเก่าๆคนที่เราเคยรู้จักในอดีตนะคะที่จะมารู้จักกันในปัจจุบันด้วยนะอาจจะมีแบบเป็นรักครั้งเก่าก็ได้นะคะที่อาจจะหมุนเวียนได้กลับมาคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะมีการเริ่มต้นในการทำสิ่งใหม่ๆนะคะนะได้ทำงานใหม่ทำธุรกิจใหม่ที่ดีมากๆใครที่คิดจะลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมในตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆแต่ทุกๆการลงทุนมันก็มีความเสี่ยงยังไงก็ศึกษาข้อมูลให้ดีด้วยนะคะรวมถึงถ้าใคร ทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนก็ต้องดูเรื่องของผลประโยชน์ดูเรื่องเอกสารให้ดีด้วยนะคะรวมถึงช่วงนี้จะมีในเรื่องของการเดินทางนะเดินทางไปไหนอะไรก็ตามแต่เดินทางไกลเดินทางไปต่างประเทศล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะนะจะราบรื่นเกิดความสำเร็จมีความโชคดีจากการเดินทางอีกด้วยนะคะ นะใครที่นะกำลังทำเรื่องนะคะนะทำเรื่องกู้ยืมนะกู้ซื้อบ้านนะคะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะก็จะได้รับการอนุมัตินะคะนะมีเกณฑ์ได้รับมรดกตกทอดหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์ถือว่าดีมากๆนะคะนะมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่มีโอกาสได้บ้านได้รถนะคะเนี่ยดีมากๆเนี่ยการเงินของชาวราศีเมษเนี่ยดีมากๆเลยนะคะนะถือว่าดวงเฮงดวงปังนะส่งท้ายปีกันเลยสำหรับชาวราศีเมษนะคะนะมีโอกาสมีช่องทางใหม่ๆในการทำอาชีพนะคะเนี่ยไพ่หนึ่งเหรียญนะคะมีโอกาสนะยื่นออกมาจากบนฟ้านะคะนะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคด้วยนะคะโชคลาภจากการทำงานโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่คนใกล้ตัวบริวารนะคะโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงโชคลาภจากการเสี่ยงโชคอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะแต่ก็ไม่อยากให้งมงายนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้มาจากตัวเราเองดีที่สุดนะคะนี่ก็เป็นดวงโดยภาพรวมนะคะของชาวราศีเมษนะคะเด่นมากในเรื่องของการเงินนะคะนะการงานก็มีโอกาสก้าวหน้าเพียงแต่ว่ามันต้องเหนื่อยนั่นแหละนะคะนะบางคนต้องปั่นงานนะก่อนจะสิ้นปีนี่งานประเดประดังเข้ามาเยอะเลยนะคะนะต้องรีบปั่นงานเดี๋ยวมันจะเสร็จไม่ทันนะคะก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่ผลตอบแทนเนี่ยคุ้มนะคะนะคุ้มค่าแน่นอนอุปสรรคปัญหามีเข้ามาเราก็นะสามารถจัดการได้บริหารได้นะคะนะมีบริวารคนรอบตัวดีเจอปัญหาอะไรก็ขอให้ยิ้มสู้เข้าไว้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ นะเป็นดวงเดียวภาพรวมของชาวราศีเมษสำหรับเดือนนี้ต่อไปมาดูเรื่องของการงานกันแบบเจาะลึกนะคะนะช่วงนี้การงานของชาวราศีเมษจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นะช่วงนี้นะคะ นะบางท่านนะเคลียร์งานได้แล้วนะคะก็อาจจะสบายตัวมากขึ้น นะใครทำงานด้านฝีมือนะคะนะด้านฝีมือการใช้ทักษะความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยดีมากๆเลยนะคะผลงานของคุณจะได้รับการยอมรับมีคนมาซื้อผลงานมากมาย สร้างชื่อเสียงโด่งดังเลยทีเดียวนะคะนะรับทรัพย์กันรัวๆกันเลยนะคะนะไพ่สี่เหรียญนะคะ นะทำงานแล้วเก็บเงินด้วยนะดวงก้าวกระโดดเรื่องงานดีมากๆมีโอกาสได้เติบโตในสายงานที่คุณทำนะคะมีโอกาสดีๆมีโอกาสได้แสดงความสามารถแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ได้ทำงานโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์สำคัญผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูพร้อมมอบโอกาสดีๆนะคะนะใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางเนี่ยดีมากๆนะคะอัศวินถือเหรียญมีเกณฑ์อาจจะต้องเดินทางไปเจรจาธุรกิจนะคะนะเจรจาอะไรไว้ก็จะได้ข้อตกลงตามนั้นนะได้ลูกค้าได้เงินกลับมานะคะนะการค้าการขายก็เกิดผลกำไรดีมากๆทีเดียวนะคะก็ได้เงินมาขอให้แบ่งทำบุญบ้างนะ ยิ่งให้เราก็จะยิ่งได้หรือช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนนะคะนะแบ่งเงินบางส่วนไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนก็จะยิ่งทำให้ดวงการเงินของคุณเฮงปังมากยิ่งขึ้นนะคะนะดวงการงานนี่นะดีมากๆทีเดียวนะคะนะงานดีก็พอทำให้นะเงินดีด้วยนะคะเนี่ยไม่ต้องเปิดเรื่องการเงินแล้วนะคะเนี่ยการเงินดีมากๆหลายท่านเคลียร์งานได้นะคะพอเราเคลียร์งานปุ๊บเราก็นะสบายเนื้อสบายตัวได้เวลาไปเที่ยวกันได้เลยนะคะ นะใครที่ทำแต่งานนะก็หาเวลาไปเที่ยวบ้างนะคะอย่าเมคแต่เงินอย่างเดียวนะอย่าเก็บแต่เงินอย่างเดียวเดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้ใช้นะคะนะไปเที่ยวบ้างนะพาคนรักไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวบ้างได้มีเวลาอยู่ด้วยกันนะคะเนี่ยช่วงปีใหม่นะก็พากันไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปรับพลังงานดีๆเวลากลับมาทำงานอีกครั้งมันจะได้แบบดูกระชุ่มกระชวยใจนะคะนะบางทีเครียดนะเครียดเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะเราไปหาพลังงานดีๆให้กับตัวเองบ้างนะคะมันก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะนะงานมีโอกาสก้าวหน้าก้าวกระโดดดีจริงๆใครที่กำลังหางานใหม่นะคะมีโอกาสได้งานที่ดีที่มันจะดีกว่าที่เก่านะคะเป็นงานที่เหมาะสมกับคุณนะมีเงินเดือนสูงขึ้นนะได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะนะดวงการงานถือว่าโดดเด่นดีมากๆทีเดียวนะคะ นะเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะเดี๋ยวมาดูเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ นะเผื่อจะมีแจ้งค่าใช้จ่ายนะคะนะระวังจะใช้เงินไปกับเรื่องของอาการเจ็บป่วยนะคะนะอาการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวนะคะเนี่ยจากการทำงานหนักนะคะ ทำงานหนักเกินไปก็นะอาจจะไม่สบายได้นะคะ นะมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับคนรักด้วยนะคะ นะระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินเกินตัวด้วยนะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะช่วงนี้นะช้อปปิ้งมันเลยนะคะนะช้อปปิ้งมันเลยบางท่านอาจจะใช้เงินไปกับการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยนะคะบางท่านอาจจะมีการ รีโนเวทบ้านใหม่นะคะมีการปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะคะนะใช้เงินไปกับการซ่อมแซมบ้านนะบางทีแบบอยากจะต่อเติมบางส่วนนะคะก็จะใช้เงินส่วนนี้ไปก็ถือว่าเป็นการใช้เงินในสิ่งที่มันจำเป็นนะคะก็ถือว่าดีก็จ่ายไปเถอะนะคะเพื่อจะทำให้บ้านของเรามันดูแข็งแรงมันดูน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะรวมถึงระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินเกินตัวนะใช้จ่ายเงินในสิ่งที่มันไม่จำเป็นนะคะนะเกี่ยวกับพวกแฟชั่นเครื่องสำอางเสื้อผ้าผู้หญิงนี่ไม่ได้เลยนะคะนะช้อปปิ้งเพลินเลยยังไงก็นะสตินิดนึงนะคะนะมีสตินิดนึงโอเคแต่ว่าเงินเราหาง่ายนะแต่ ชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนตอนนี้การเงินดีเลิศเลยแต่ในอนาคตมันอาจจะไม่ดีเหมือนอย่างนี้ก็ได้นะชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะยังไงก็วางแผนการเงินให้ดีด้วยนะคะนะมีเกณฑ์จะใช้เงินไปกับ คนรักนะคะ อาจจะมีการซื้อของขวัญให้คนรักหรือเปล่านะคะนะซื้อของให้ลูกให้บุตรก็ได้นะคะนะรวมถึงอาจจะมีการใช้เงินไปกับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติม เพื่อเป็นการเพิ่มทักษะในเรื่องของการทำงานให้เราแบบสามารถหาเงินได้มากขึ้นก็ได้นะคะ เป็นการ ทำให้ตัวเองเก่งขึ้น เพิ่มมูลค่าตัวเองก็ได้นะ บางคนอาจจะไปเรียน ในทักษะอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ เพื่อทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้เหมือนกันนะคะนะคนเราถ้ามีความรู้อะไรเยอะๆ เราจะยิ่งได้เปรียบกับคนอื่นนะคะ ยังไงก็นะดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะนะเรื่องการเงินก็ห่วงแค่ว่าอาจจะมีเผลอใช้จ่ายเงินเกินตัวไปบ้าง แต่โดยรวมแล้วนะคะก็ยังถือว่าโอเคดีอยู่สำหรับการเงินนะของชาว ราศีเมษในเดือนนี้นะคะ มาดูเรื่องความรักกันบ้างเนาะความรักของชาวราศีเมษเริ่มจากคนมีคู่นะคะ นะช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เดินทางด้วยกันด้วยนะคะ มีข่าวดีเรื่องของนะคะ การแต่งงานมั่นหมายนะคู่ไหนที่คบกันมานานนะคะ ก็มีโอกาสได้แต่งงานกันได้จดทะเบียนกันได้อยู่ด้วยกันแบบถูกต้องนะตามประเพณีสักทีนะคะ นี่นะคะนะมีข่าวดีเกิดขึ้นในเรื่องของความรัก นะได้ซื้อทรัพย์สินร่วมกันด้วยนะคะ Wheel of Fortune อาจจะได้ของขวัญเป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่ก็ได้เนาะนะความรักนี่ดูสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะเนี่ยนะคะนะงานดีเงินดีความรักก็ดีด้วยนะ ดวงน่าอิจฉามากๆสำหรับชาวราศีเมษนะส่งท้ายปีกันเลยนะคะ นะก็ขออวยพรนะให้คนมีคู่นะของชาวราศีเมษรักกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะเนี่ยไพ่ออกมาดีมากๆเลยทีเดียว อะไรที่มันเป็นปัญหานะคะนะก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะแล้วก็มีความหนักแน่นต่อกันให้มากๆ ถ้าเราหนักแน่นกันมากพอจับมือกันไว้นะคะนะไม่มีใครจะมาทำอะไรความรักของคุณสองคนได้ ใครที่วางแผนจะมีลูกมีบุตรก็จะมีนะคะ ได้สร้างครอบครัวที่มีความสุขมากๆเลยทีเดียวนะคะนะไม่ต้องดูกันเยอะนะคะ ดีเลิศนะสำหรับคนมีคู่ชาวราศีเมษหรือใครที่กำลังคบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่งความรักความสัมพันธ์ก็ดูจะพัฒนาไปดีมากๆนะคะ มีโอกาสได้ศึกษาดูใจนิสัยใจคอ มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นเป็นแฟนกันเลยก็ได้นะคะ ดวงความรักดีมากๆอ่ะมาดูคนโสดสิจะเป็นยังไงนะคะนะคนโสด นะเปิดมาก็5ถ้วยเลยนะคะ เหมือนคุณปิดกั้นตัวเองด้วยแหละนะคะ ยังไม่เจอคนที่ถูกใจด้วยเนาะ นะคะ หรือไปเจอคนที่ถูกใจเขาก็ไม่สนใจเรานะคะ นะตัวคุณก็มีเสน่ห์นะคะเนี่ยมีเสน่ห์มีคนมาคุยเยอะเลยอาจจะด้วยคุณแบบปิดกั้นหัวใจตัวเองด้วยนะคะ นะคนที่เข้ามาก็ไม่ตรงสเปคนะก็ไม่คุยดีกว่าเนาะขอทำงานดีกว่าอะไรประมาณนี้นะไปเจอคนที่ถูกใจเขาก็ไม่สนใจเราหรือเขาอาจจะมีแฟนแล้วก็ได้นะคะ นะดูแล้วก็ถ้าจะมีเรื่องของความรักเข้ามาก็อาจจะแค่คุยเป็นเพื่อนคุยเป็นที่ปรึกษากันมากกว่ายังไม่มีอะไรลึกซึ้งหรือพัฒนาไปได้มากกว่าความเป็นเพื่อนนะคะเนี่ยก็เป็นแบบนี้ดีแล้วนะคะมันก็มีความสุขดีตัวคุณจะได้ ไม่ทุกข์ด้วยนะคะเพราะถ้าเราตัดสินใจคบใครเป็นแฟนนะตัดสินใจแล้วมันก็จะมีความทุกข์นะคะนะมีความรักก็ย่อมมีความทุกข์นะคะแต่ถ้าตรงเนี้ยนะใครมีความรักก็ต้องยอมรับให้ได้นะคะ รวมถึงเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะเนี่ย พอมีความรักทีไรนะตัวคุณก็จะค่อนข้างที่จะควบคุมตัวเองไม่ค่อยอยู่นะคะดังนั้นนะไพ่แสดงว่าให้คุณอยู่เป็นโสดดีกว่านะคะนะพูดคุยเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษากันมันดูจะโอเคดีกว่าด้วยนะคะ มาดูเรื่องของสุขภาพนะกันบ้างนะคะ ช่วงนี้นะสุขภาพร่างกาย นะต้องระวังเรื่องอะไรนะคะ นะไพ่ไฮโรแฟนนะคะ นะ10 ดาบนะคะ นะไพ่9ไม้เท้านะก็มาจากการทำงานของเรานี่แหละนะคะนะถ้าไม่สบายมันก็มาจากงานที่เราทำระวังในเรื่องของอาการปวดนะคะปวดตามเนื้อตามตัวนะปวดหลังปวดเอวถ้าเรามีอาการปวดทานยาแล้วก็ไม่หายควรไปหาหมอเพื่อวินิจฉัยนะคะระวังพวกโรคออฟฟิศซินโดรมนะคะนะโรคที่ทำงานหนักบางทีทำงานหนักทำให้นอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอมีอาการอ่อนเพลียอาจจะทำให้เป็นลมไม่สบายตัวร้อนได้นะก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะระวังโรค ที่มาจากอากาศด้วยนะอากาศเปลี่ยนแปลงโรคหวัดโรคภูมิแพ้นะคะรวมถึงพวกโรคกรรมโรคเวรอะไรต่างๆด้วยนะก็หมั่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะนะไพ่ไฮโรแฟนมีโอกาสก็ไปทำบุญบ้างนะไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อทำให้ดวงชะตาของเรานะทำอะไรก็จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยคุ้มครองดูแลคุณอยู่เรื่อยๆนะคะนะทำงานก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะเราทำงานหนักโอเคแหละมันก็ได้เงินมันก็เป็นผลดีกับตัวเราแต่ถ้าเราเป็นอะไรไปเนี่ยมันไม่คุ้มนะคะยิ่งถ้าใครทำงานบริษัทเนี่ยนะเราทุ่มเทกับบริษัทมากเลยแต่พอเราเป็นอะไรแล้วนะเขาก็แค่หาคนมาแทนเราเท่านั้นนะคะนะแต่ กับคนในครอบครัวเนี่ยเขามีเราแค่คนเดียว ดังนั้นนะทำงานก็อยู่ในความพอดี ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะคะ ไม่ไหวก็พักบ้างเนาะอย่าไปฝืนนะคะ เรายังคงต้องใช้ร่างกายในการทำมาหากินกันต่อไปนะคะนะนี่ก็เป็นดวงโดยรวมนะของชาวราศีเมษสำหรับเดือนนี้นะคะนะดวงที่ผ่านมานี่ดีมากๆ แต่สิ่งที่ต้องระวังมากๆก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะ ที่จะต้องนะดูแลมากที่สุดในทุกๆเรื่องนะคะ นี่ก็เป็นดวงนะของชาวราศีเมษประจำเดือนธันวาคม ส่งท้ายปีของปี 2567 นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะฟังดวงอย่างมีสติอย่าไปงมงายนะคะนะฟังดวงไว้เพื่อเป็นการ เตือนสติตัวเอง มันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ เพราะว่ามันเป็นการเปิดไพ่แบบทำนายดวงโดยรวมนะคะ อย่าไปเชื่ออะไรเยอะนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การกระทำของเราเองนะทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะนะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะนะเดือนหน้าก็เป็นปีใหม่แล้วนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากันด้วย ขอให้ทุกคนเจอสิ่งดีๆนะคะ อะไรที่มันไม่ดีในปีนี้นะก็ทิ้งมันไป ไม่ต้องเอาไปด้วยนะคะ ทิ้งไว้ปีเก่านี่แหละนะ แล้วไปรับสิ่งดีๆนะโอกาสดีๆความสุขความสมหวังในปีหน้ากันอย่างทั่วหน้ากันเลยนะคะนะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ